อาจารย์อยู่เนี่ยอาจารย์ก็ไม่บวชสักที
เออกูจะไปบวชกูก็บวชไม่ได้เนี่ยที่ผาย
อืมอืม
อืม
แล้วก็มีคนเข้ามาถามกูจังวันนี้ก็ทะเลาะกันเรื่องบวชนี่แหละ
วันนี้ทะเลาะกัน
<laughs>
คนดูเป็นหมื่นเลยอ่ะ
คนดูเป็นหมื่นวันเนี้ย
โอ้โห โอ้โห
ทะเลาะกันเรื่องบวชนี่แหละ
อ๋อเหรอ อ่า
สวัสดี
เออสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม
แม่ชมค่ะ
่
แม่ชมสวยมากเลย
แม่ชมอะไร
สรุปได้ดอกไม้ยัง
อ่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โห นั่งอยู่ตั้งนานได้ดอกเดียวค่ะ คุณแพรรี่อ่ะ
ไม่มีคนส่งของขวัญให้เลย
เออ คุณแพรรี่ คุณสู้เขาสิ อายแน็กชาลีมากเลยตายละ
มันช่องไม่ดังไงคนดูไม่เยอะอะ
โอ้ยตายแล้ว แม่มาแล้วค่ะ แม่มาแล้ว
อะไรเพจโพลิพัทหรอ
นี่อุ้ยอันนี้จะเอาเอาโถสีแดงมา
เปิดพลิพัฒน์ค่ะ คุณชมพู่มาแล้วค่ะ คุณชมพู่มาแล้วค่ะ
อุ้ยนี่ฟิลเตอร์อะไรเนี่ย
แม่นะโสดฟิลเตอร์อะไรล่ะ
เห็นไหมกูบอกแล้วฟิลเตอร์
อาจารย์เบียร์ก็หน้านี้
วีมาก
น่าอยู่
ไม่มีฟิลเตอร์นะคะ ช่องเราไม่มีฟิลเตอร์ทุกคน คุณชมพู่สวยเห็นไหมล่ะ
ตาแบบ เออ
ทุกคนมงควรลงแม่นะวันเนี้ย
เหรอฮะ
นะคะ
เปย์แม่หน่อย
เปย์แม่หน่อยเร็วเปย์แม่หน่อย เกลออกกล้องหน่อยน้องเกลออกกล้องหน่อยเขาบอก
พี่แพรที่เดินออกจากประตูได้แต่อาจารย์ได้เนาะ
ฮะ
เดินได้ค่ะเดินได้อาจารย์เดินได้ไหมเดินได้ได้สิเออ
ได้ทำไมจะไม่ได้
เดี๋ยวกลัววิบวิบวับวับเดี๋ยวกลัวอาจารย์
ตราบใดไม่ได้บิณฑบาตเดินได้หมด
ได้หมดได้หมดได้หมด
อยากให้กุ้งสุธิราชมาออกค่ะ
ใครคือกุ้งอ๋อพี่กุ้ง
พี่กุ้งสุธิราชได้ค่ะ เดี๋ยวจะรับเรื่องไว้นะคะ ยังไงคะ
โอเคค่ะเดี๋ยว
แม่แอปมาจ้าอยู่นี่จ้า
นี่คือจะนั่งสามเหรอคะ
ใช่ค่ะ <laughs> นั่งไลฟ์ไปด้วยเลยได้ไหมคะ
แบ่งฝั่งเลยแฟนเด็กนั่งฝั่งเดียวกัน
ได้ไหมคะ เขิน ฮะ
โอ้แรงมาก
เขาบอกอาจารย์หน้าใสเออนะ ใช้เซรั่มอะไรหัวใสมากเมื่อกี้
เยี่ยมมากแรงมาก
กล้าเนาะ
ทำไมเอฟทำไมแฟนรายการนี้เขาเป็นอย่างนี้กันเหรอคะ
เออทำไม
นึกว่าโพลิพันธ์นี่เรียบร้อยสุดแล้วนะ
อีแฟนคลับชอบมีชั่วจังเลยฮะ ด่าน
อุ้ยตายแล้วหนูจะโดนบล็อกไหมนี่
โอเค
ใส่จริงทุกคน
เราต้องเตรียมเดินใช่ไหม
ตั้งแต่
อยู่ไกลๆยังใส่อยู่เลย
ตามมาถ่าย
ต้องเปิดแปลกใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเขามาปรึกษาได้
แม่
อ๋อโอเคได้ค่ะ
นี่ก็เอาออก
แล้ว